ข่าวลือที่บอกว่าใหม่เป็นโรคคลั่งผอมมั่งอะไรต่ออะไรเนี่ย
เออใช่ เห็นหลังๆคนคอมเมนต์อะไรเยอะมากเลยค่ะ
อืม
แล้วใหม่ก็แบบไม่ได้เป็นค่ะไม่ได้เป็นค่ะไม่ได้เป็นไม่
ใช่ไหม อันนั้นโอ
เอาไม่ได้
ได้เป็นไม่ได้เป็น
เค
เป็น
ใหม่ต้องขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะใหม่ก็เข้าใจแล้วว่าแบบหลายๆคนอาจจะติดภาพเหมือนแบบอยากมีช่วงที่ใหม่แบบมีเนื้อมีหนังอยากให้ใหม่ดูแบบอวบๆขึ้นมาหน่อยแต่ละคนมีความชอบแตกต่างกันใช่ไหมคะแล้วใหม่เข้าใจ
เออแต่แต่พี่แพทชอบแบบนี้
ขอบคุณค่ะพี่แพ
อุ้ยขอบคุณเป็นแรงบันดาลใจเลยการลีนหน้าท้องเลยอ่ะ
ท มัน
ใช่นะก็ไม่มีเลย
ก็หนูขอบคุณแล้วกันขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเป็นห่วงแล้วกันแต่ดาวียังไม่คลั่งนะคะ
อ่
อืม
ไม่คลั่งผอมขอเป็นคลั่งรักไปก่อนแล้ว
า
เอ้
ใช่ไหม
นี
ย
่
ยังไม่ทันจะเข้าประเด็นเลยตัวเองเปิดประเด็นละอย่างนั้นเข้าเลยดีกว่าค่ะคุณอา
เข้าเลยดีกว่าคลั่งรักเอาจริงเดี๋ยวค่อยมาคุย
อ่ะ
เรื่องของ ไอ จี ใครถ่ายรูปให้อ่ะ
หลายคนเลยค่ะ
หลายคน
แต่
หลาย
เลย
รูปมันปังมากนะอย่างอย่างล่าสุดที่ไปใต้มาทะเลใต้ใครถ่ายให้คะดาวี
คน ค่ะ ค่ะใช่ดาวิไปพังงา อันนี้มีช่างภาพด้วยค่ะแล้วก็มีเพื่อนไปกับเพื่อนก็ให้เพื่อนช่วยถ่ายอะไร
อ่า
แล้วแล้วแล้วพี่เขาได้ไปไหมคุณลุงไปไหมคะ
อย่างเงี้ยค่ะ พี่ไม่ได้ไปค่ะพี่เขียนบทค่ะเขียนบทอยู่เนี่ยแหละค่ะลุงก็อยู่กรุงเทพเนี่ยค่ะ
อ้าวคุณลุงไม่ไป อ่า
หนูก็ไปกับเพื่อน
เขาเรียกลุงนะฮะ
คุณลุง
ก็คือลุงลุงเต๋อนั่นนะฮะเออเรียกลุง
ไม่ใช่
อืมไม่ได้ไปนะ
อ่าถ้าคนนี้ไม่ลุงคนนี้คุณคุณตาค่ะ
ไม่ลุงอา คุณตา
อ่า
จ้าเรียกแบบน้องลิซิ่งก็ได้จ้า
น้องเลสซิ่งเรียกตาจ๋า
อ๋อ
อื
น่ารักน่ารัก
ม
ก็ก็เนี่ยถ่ายจนกระทั่งแบบทุกอย่างสวยสวยมากแม้แต่เอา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 เสื้อผ้าปกติก่อน
จริง
เป็นเจ้าแม่แฟชั่นไปถ่ายรูปอะไรออกมาขึ้น ไอ จี นี่ ไอ จี นี่สิบหกล้านอ่ะ
ใช
ท่านผู้ช่มคนนี้คือดาราไทยที่มีผู้ติดตาม follower
สิบหกล้าน
ใน Instagram มากที่สุดคือสิบหกล้านคน
จริงค่ะ
ใช่ไหมแพท
ขอบคุณแฟนคลับค่ะขอบคุณแฟนคลับค่ะ
แพท
แพทเท่าไหร่
แพทก็ follow เขาไงคะ
ขอบคุณนะคะ
เออ
ก็คือกดไลค์ทุกรูป
เออ
นี
ได้คุณอาดูรูปแต่ละรูปสิ
่ อ่านี่นี่นี่อ่ารูปนี้นะสวย
นั่นไง
อืม
นั่นไง
มากเก๋มากข้างล่างเป็นชุดหนัง
เก๋มากอันเนี้ย
น้องก็ขยันทำคอนเทนต์
แต่น้องใส่อะไรก็คือสวยเนี่ยละหน้าท้อง
ขอบคุณค่ะ
เนาะ
หรือน้องอยู่ไหนอ่ะ
เว้าแหว่งตรงไหนก็ดูดีไปหมดนะครับ
คือจะเป็นจะบอกว่าเซ็กซี่ก็ไม่ได้เซ็กซี่แบบว้ายเซ็กซี่ตน
แม่กำไม้เรียว
ว้าว
เซ็กซี่พาเรียบหรูและยัง
ดูสิ
โอ้
ดูเท่อะ
หนูขอพี่แพทกลับบ้านไปเลย
เออ
ได้ไหม
ได้ไหมคะคนนี้
เออ
ดูสิคุณอาดูแต่ละชุดอย่างเงี้ยอะกางเกงหนัง
ใช่ อือหือ
ค่ะ
กับเอิดผ้าไขว้ที่
ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ที่คาดผมนะคะคนอันนี้เหมือนแบบแฟนคลับบอกว่าหมายว่าที่คาดผมไป มันเหมือนที่คาดผม
ซึ่ง ใส่ยังไงให้เปรี้ยวถ้าน้องใส่ก็คือเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในยุคบางระจันน่ะ
เออ
ธนธนประภาใส่
เออเนาะเออ
ก็เออ
มีดาบสักอันใช่
แต่
ชอบ
เลย
ดาวิใส่แล้วอ้าวทำไมเท่งั้นน่ะ
มากดาวิชอบมากอะไรแบบนี้
อืมสวยมาก
ค่ะ
เป็นคนที่แบบ เอาอยู่ทุกลุค
เห็นบอกว่าเป็นคนที่กำกับให้คนอื่นถ่ายได้เลยใช่ปะ
ได้ค่ะ
สมมุติถ้าให้คุณอาเป็นตากล้องพี่ใหม่จะบีฟยังไง
เออจะบรีฟยังไงเอากล้องมาเลย
ค่ะ
อ่าเชิญเลยครับใหม่ครับนี่อาพร้อมแล้วนะเราจะใช้กล้องมือถือนี่แหละครับได้
เป็นเกียรติมากค่ะ
บีฟเลยน้องใหม่บีฟ
เนาะได้เนาะ
คือถ้ากล้องกล้องหลังจะแบบพอไปอยากให้
เลย
ไม่
อยากลองแบบให้อาเป็นแบบคนสนิทใหม่จริง
อืม
จะจะใช้กล้องหน้าเลยใจคอ
ใช้กล้องหน้าค่ะ
มันมัน
อาอาอาใช้กล้องหน้าอาทำอย่างนี้ แล้วอา flip กล้องมาเป็นกล้องหน้า
แบบนี้เหรอ
แล้ว flip กล้องเป็นกล้องหน้า อ่ะอย่างนี้เลยค่ะแค่นี้เลยค่ะแล้วก็
อย่างนี้
แล้วยังไงแล้วยังไง
อาก็ตั้งตั้งเฟรมให้ตรงค่ะ
ไม่เอาอ่ะอาจะถ่ายแบบนี้
ไม่ได้
เอาอาอย่างนี้ใครก็ถ่ายได้นะ
เออ ไม่ไงนี่ไงแล้วแล้ว
ไม่ได้แพทอยาก
แล้วแล้วใหม่ดูในนี้ใหม่ดูในนี้แล้วบอกบอกอาว่ามันจะยังไงเนาะ
อ๋อ อ๋อได้ได้ค่ะได้ได้ได้
เออเนาะเนาะดูดูจากมอนิเตอร์นี้ได้เลยนี่ไงนี่ไงปั๊บปั๊บปั๊บเนาะโอเคแพทดูด้วยนะ
ได้ได้ได้ค่ะ โอเคค่ะงั้น ได้ค่ะงั้นงั้นกล้องขึ้นมาหน่อยค่ะใช่ค่ะประมาณนี้ใช่ค่ะ
แงนกล้องขึ้น
หรือว่าอย่างนี้ได้เลย
ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ
นี่โอ้โหเท่มากเท่มากดีครับดีครับไปเลยนะครับหนึ่งปั๊บชัวร์อ่าดีดีครับดีครับ อ่า
นี่หนูไม่ต้องอะไรเลยนะเป็นอยู่แล้วนะเนี่ย
ปั๊บ นี่
เก่งมากเลยค่ะอา
เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ใช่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 อ่ะโพสต่อโพสต่อจะยังไงก็ได้
ฟังมากยังไม่เสร็จอีกเหรอคะเอาเหรอคะ
see you see you
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
นี่
เฮ้ยอันนี้ดี
มองไปทางโน้นมองโน้น
โอ้นี่เขาเก่งอยู่แล้วนะ
ไม่มองกล้อง ไม่มองกล้อง นี่
ดี
นี่อาเขาถ่ายเป็น
เนาะ
อาถ่ายเป็นอยู่แล้วเนี่ย
อ่ะสรุปคือเราไม่เป็นพิธีกรแล้วเนาะ
โอ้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 
ถ้าเราถ้าเราถ้าเรานอนขนาดเนี้ยข้อเข่าเราโอเคอะป่ะ
น้อยขนาดนี้เลยอ่ะ
มันจะลุกไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ อ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวตากล้องมานั่งแทนอาแล้วให้อาไปเป็นตากล้องจ้ะ
มา
อุ้ยเก่งมาก
เหนื่อย
อ่ะขอดูรูปหน่อยคุณอา
มา ดูรูปหน่อยนะ
มา กโอ้ขายาวมากโอ้โห
นี่